สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวิจารณ์หนังสั้นเรื่อง The Wishgranter นะคะ เป็นหนังประเภทสุขนาฏกรรม แนวความรักโรแมนติกค่ะ
เปิดมาฉากแรกเลยนะคะ เราก็จะพบกับคุณลุงคนหนึ่งนะคะที่ถือเหรียญเนี่ยเดินตรงมาที่บ่อน้ำพุนะคะ แล้วคุณลุงเนี่ยก็ได้โยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำพุ และฉากต่อมาเราก็จะพบกับน้องคนนี้นะคะ ที่อยู่ใต้บ่อน้ำพุเขาคือผู้ให้ความปรารถนาค่ะ เราขอเรียกน้องคนนี้ว่าน้องคิ้วหนานะคะ และน้องคิ้วหนาเนี่ยเขาก็เห็นว่าคุณลุงเนี่ยปรารถนาอยากจะได้เงิน เขาก็เลยกดปุ่มสีเขียวนะคะ ทุกคนทำให้เงินเนี่ยลอยมาจากไหนไม่รู้มาติดที่หน้าคุณลุงนะคะ ถ้าถามว่าน้องคิ้วหนาเนี่ยเขารู้ได้ยังไงหรอคะว่าคุณลุงปรารถนาอยากจะได้อะไร ก็นี่ค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอทำงานของน้องคิ้วหนาเขานะคะ ว่าคนที่โยนเหรียญลงมาเนี่ยปรารถนาอยากจะได้อะไรค่ะ ฉากต่อมานะคะ เราก็จะมาเจอกับผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เพิ่งเดินลงมาจากรถบัสค่ะ แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เป็นคนเปิดร้านขายดอกไม้ค่ะ ทั้งสองนะคะได้ถือเหรียญเดินตรงมาที่บ่อน้ำพุนะคะ แล้วก็ได้โยนเหรียญเนี่ยลงไปและทั้งสองก็ปรารถนาอยากจะได้ความรักนะคะ และเมื่อมันขึ้นโชว์ที่หน้าจอของน้องคิ้วหนาแล้วนะคะว่าทั้งสองเนี่ยปรารถนาจะได้ความรัก น้องคิ้วหนาเขาก็เลยกดปุ่มสีชมพูที่เป็นรูปหัวใจนะคะทำให้ละอองความรักสีชมพูเนี่ยพุ่งขึ้นไปตามท่อนะคะ แต่ว่าขึ้นไปไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเหรียญของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่เขาโยนลงมาเนี่ยมันติดอยู่ในท่อค่ะ มันไขว้กันอยู่ทำให้ละอองสีชมพูเนี่ยมันพุ่งออกไปไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้ผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้นะคะ เขาผิดหวังแล้วก็เดินหน้าจ่อยกลับกันไปเลยค่ะ แล้วจู่ๆนะคะ ทุกคนระบบที่ทำงานของน้องคิ้วหนาเนี่ยมันก็รวนค่ะ น้องคิ้วหนาเขาก็ตกใจ และน้องคิ้วหนาเนี่ยเขาก็ได้ส่องกล้องดูแล้วก็เห็นว่าทั้งสองเนี่ยเดินหน้าจ่อยกลับกันไปแล้วนะคะ น้องคิ้วหนาเขาก็เลยหาทางออก อยากจะช่วยให้ทั้งสองเนี่ยได้สมหวังกับความรัก และน้องคิ้วหนานะคะเขาก็ได้ไปหยิบอุปกรณ์ออกมาดูค่ะ อุปกรณ์ที่จะเอาไปช่วยให้ทั้งสองเนี่ยสมหวังกับความรักนะคะ และน้องคิ้วหนาเขาก็ได้แอบขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคนไปพร้อมกับกล่องอุปกรณ์ของเขา แต่ไม่ว่าน้องคิ้วหนาเนี่ยจะช่วยด้วยวิธีไหนนะคะทุกคน ความสมหวังก็ไม่พุ่งเข้าหาทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ความสมหวังเนี่ยพุ่งเข้าไปหาคุณลุงที่เราเห็นกันฉากแรกค่ะทุกคน และเมื่อน้องคิ้วหนานะคะเขาช่วยจนหมดทุกวิธีแล้ว ทั้งสองก็ยังไม่สมหวังกัน น้องคิ้วหนาเขาก็เลยมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แต่จู่ๆนะคะทุกคน คุณลุงที่เราเห็นกันฉากแรกเนี่ย ก็เดินมาพร้อมกับถุงเงินหลายถุงนะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าน้องคิ้วหนาเนี่ยกำลังนั่งเศร้านั่งจ๋องอยู่ แล้วคุณลุงเขาก็ได้ให้เหรียญน้องคิ้วหนามาหนึ่งเหรียญนะคะทุกคน และจู่ๆก็เหมือนน้องคิ้วหนาเนี่ยเขาจะนึกอะไรออกนะคะทุกคน เขาได้ถือเหรียญวิ่งไปที่บ่อน้ำพุค่ะ แล้วก็โยนลงไป ทำให้เหรียญของน้องคิ้วหนานะคะ ไปดันเหรียญของทั้งสองเนี่ยไหลลงไปแล้วละอองความรักสีชมพูเนี่ยก็พุ่งขึ้นมานะคะ ในขณะที่ผู้ชายกำลังจะขึ้นรถกลับนะคะ ทุกคนแล้วผู้หญิงเนี่ยก็กำลังจะขับรถออกไปเช่นกัน แต่ละอองความรักสีชมพูนะคะ ทุกคนก็ได้ไปดึงทั้งสองเนี่ยกลับมาตรงที่บ่อน้ำพุแล้วทั้งสองก็ได้เจอหน้ากันแล้วผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็ได้เอาดอกไม้ให้ผู้หญิงค่ะทุกคน และน้องคิ้วหนาเนี่ยเขาก็ได้มองดูด้วยรอยยิ้มนะคะ ที่ทั้งสองเนี่ยสมหวังกันแล้ว ลักษณะตัวละครน้องคิ้วหนานะคะ ก็ตัวอ้วนใส่ชุดสูทแล้วก็มีโบตรงนี้ แล้วก็คิ้วหนาๆแล้วก็มีหูเป็นอย่างนี้ แล้วก็ผู้ชายนะคะใส่เสื้อสีแดงสะพายกระเป๋าเป้ แล้วก็สูงยาวดี แล้วก็พี่ผู้หญิงนะคะ ใส่ชุดธรรมดาแล้วก็ใส่เอี้ยม เอ่อใส่แว่น แล้วก็มัดผมขึ้นก็ดูโตค่ะ ดูเหมาะสมกับเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็คุณลุงนะคะ ใส่ชุดทำงานแล้วก็ผูกเนคไทแล้วก็มีหนวด ก็ทำให้คนดูเนี่ยก็ดูออกว่าน่าจะแก่กว่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสองคนนั้นนะคะ สีหน้าและแววตาของตัวละครนะคะ ในตอนที่เบื่อหน่ายหรือว่าเศร้าเสียใจหรือว่ามีความสุขก็ดูเหมาะสมดีค่ะ สามารถทำให้คนดูเนี่ยดูออกว่าฉากฉากเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยรู้สึกอะไรเบื่อหน่ายหรือดีใจหรือเสียใจค่ะ ทัศนะองค์ประกอบนะคะ ฉากจะเป็นฉากตอนกลางคืน แต่ว่าจะไม่ได้มืดมาก จะมีการเล่นเงาดูให้สมจริงมากยิ่งขึ้น
สีสันเด่นๆที่เราจะเห็นได้ในหนังสั้นเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีสีสันของดอกไม้ที่อยู่ในร้านดอกไม้ มีสีเสื้อผ้าของผู้ชาย สีรถบัส เอ่อ สีของปุ่มกดที่มีสีเขียว เหลือง ชมพู มีสีของละอองที่มีละอองสีเขียว แล้วก็ละอองของความรักสีชมพู ที่เราจะเห็นชัดมากตอนที่มันพุ่งขึ้นมา เอ่อ บนน้ำพุนะคะ
Soundtrack นะคะจะมีตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลย แต่ว่าจะมีฉากตอนที่น้องคิ้วหนาเนี่ยเขาช่วยสองคนนั้นไม่ได้แล้วเขามานั่งเศร้า ฉากตรงนั้นนะคะ Soundtrack จะเบาลงแล้วทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเงียบแต่ไม่ได้เงียบสนิททำให้คนดูเนี่ยสามารถดูออกว่าฉากเนี้ยเป็นฉากที่แบบเศร้าเสียใจ เสียง sound อื่นๆที่เราจะได้ยินกันในหนังสั้นเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีเสียงเหรียญหล่นเหรียญไหลลงไปในท่อ เอ่อเสียงเครื่องทำงานของน้องคิ้วหนา มีเสียงวิ้งตอนที่เงินปลิวมาติดหน้าคุณลุง มีเสียงรถบัสมาจอด มีเสียงฝีเท้าคนเดิน มีเสียงตอนน้องคิ้วหนาเนี่ยเบื่อหน่าย แล้วก็ถอนหายใจแบบ เฮ้อ มีเสียงตอนน้องคิ้วหนาวิ่ง มีเสียงตอนน้องคิ้วหนาเนี่ยตกลงไปในถังขยะ แล้วก็มีเสียงตอนที่น้องคิ้วหนาเนี่ยโยนกล่องทิ้งค่ะ มีเสียงผู้ชายและผู้หญิงร้องตอนที่ละอองสีชมพูไปดึงเขาสองคนกลับมาค่ะ ข้อคิดที่ได้นะคะ นอกจากเราจะได้ความสุขความอิ่มเอมใจแล้ว การให้ยังทำให้เราเป็นคนคิดบวก แล้วก็การให้เนี่ยทำให้เราเนี่ยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้คะแนนดาวหนังสั้นเรื่องนี้นะคะ ห้าเต็มห้าเลยค่ะ เพราะว่าดูแล้วชอบน้องคิ้วหนามากเลยค่ะ ตัวอ้วนน่าจะกอดอุ่น ขอจบการวิจารณ์หนังสั้นเพียงเท่านี้ค่ะ